สวัสดีครับ ผมกัปตันทีโก้ ผู้พิทักษ์ท้องฟ้า ทุกวันนี้การปกป้องดูแลโลกของเรา ยากลำบากมากขึ้นทุกที เพราะอุณหภูมิโลกสูงขึ้น เกิดภาวะโลกร้อน เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ รวมทั้งทำให้สภาพอากาศแปรปรวน เกิดภาวะภัยแล้ง น้ำท่วม รุนแรงมากยิ่งขึ้น ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตและการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ สิ่งสำคัญที่เป็นตัวการก็คือก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยออกสู่ชั้นบรรยากาศ นั้นมีปริมาณมากขึ้นมากขึ้นทุกทีนั่นเองครับ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าก๊าซเรือนกระจกที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์นั้น มันมาจากที่ไหนได้บ้าง ตั้งแต่เราตื่นนอน แปรงฟัน อาบน้ำ ทานข้าว เดินทางไปในที่ต่างๆ จนกระทั่งเราเดินทางกลับถึงบ้าน กิจกรรมในชีวิตประจำวันของคนเรานี้แหละครับ ล้วนแล้วแต่มีส่วนในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยกันทั้งสิ้น และในเมื่อปัญหาโลกร้อนนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนทุกประเทศจะต้องร่วมมือกัน ประชาคมโลกจึงได้เห็นความสำคัญของการแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อน และจัดตั้งขึ้นเป็นอนุสัญญาโลกร้อนที่เรียกว่าอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือ ยู เอ็น เอฟ ซี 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 นั่นเอง โดยมีประเทศภาคีทั้งสิ้นถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ประเทศเชียวนะครับ ซึ่งประเทศไทยก็ถือเป็นหนึ่งในภาคีของอนุสัญญาโลกร้อนฉบับนี้ด้วย ในแต่ละปีจะมีการประชุมรัฐภาคีของอนุสัญญาที่เรียกว่าการประชุม คอป หรือ Conference of the Parties ที่มีผู้แทนของทุกประเทศเข้าร่วม เพื่อหาวิธีการรับมือและแก้ไขกับปัญหาภาวะโลกร้อน ซึ่งประเทศไทยก็ได้มีส่วนร่วมแสดงเจตจำนงในการประชุม คอป ยี่สิบ ว่า ประเทศไทยจะช่วยลดก๊าซเรือนกระจกลงให้ได้ เจ็ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากภาคพลังงานและภาคขนส่ง ภายในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปีคศสองพันยี่สิบ คิดเป็นปริมาณก๊าซเรือนกระจกไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า เจตจำนงของประเทศไทยนี้เรียกง่ายๆว่า นาม่า หรือ Nationally Appropriate Mitigation Action ครับ เราลองมาดูกันนะครับ ว่าการลดก๊าซเรือนกระจกลงให้ได้ ยี่สิบสี่ ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า มันจะมาจากที่ไหนได้บ้าง ในส่วนแรกก็จะมาจากภาคพลังงานนั่นเอง โดยจากแผนพัฒนาพลังงานทดแทน แผนอนุรักษ์พลังงาน และแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้า ซึ่งก็มีมาตรการต่างๆมากมาย อาทิเช่น การผลิตไฟฟ้าจากพลังน้ำ พลังลม พลังงานจากแสงอาทิตย์ รวมทั้งพลังงานจากชีวมวลอย่างเช่นแกลบ ชานอ้อย หรือว่าก๊าซชีวภาพก็สามารถนำมาผลิตไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ยังมีอีกมาตรการหนึ่งซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้กัน ก็คือการใช้ไบโอดีเซลและเอทานอลในการขนส่งที่รัฐบาลกำลังสนับสนุนให้ใช้กันอยู่ในตอนนี้ ดังนั้นหากเราหันมาใช้ไบโอดีเซลและเอทานอลกันมากขึ้น ก็จะถือว่าเป็นการช่วยกันลดก๊าซเรือนกระจกลงได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถช่วยกันลดก๊าซเรือนกระจกโดยการเลือกใช้อุปกรณ์ประหยัดไฟฟ้า หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้า หรือว่าหลอดไฟแบบ แอล อี ดี ก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญก็คือเราจะต้องช่วยกันประหยัดแล้วก็ใช้ไฟฟ้าอย่างรู้คุณค่าด้วยเช่นกันครับ ทีนี้เรามาดูในภาคคมนาคมขนส่งกันบ้างดีกว่านะครับ ถ้าเราหันมาใช้รถไฟฟ้าขนส่งมวลชน ใช้การเดิน หรือว่าใช้จักรยานแทนการใช้รถยนต์ส่วนตัวกันให้มากๆแล้วล่ะก็ กิจกรรมเหล่านี้จะถือว่าเป็นการช่วยลดก๊าซเรือนกระจกลงได้อีกทางหนึ่งครับ จะเห็นได้ว่าก๊าซเรือนกระจกไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวสำหรับเราต่อไปอีกแล้วนะครับ เพราะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั้น ส่งผลต่อการดำรงชีวิตในชีวิตประจำวันของเรามากมายซะเหลือเกิน ดังนั้นการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทย จึงถือเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่เราทุกคนจะต้องมีส่วนร่วม แสดงความรับผิดชอบที่มีต่อโลก ในการช่วยกันลดก๊าซเรือนกระจก ช่วยลดโลกร้อนนะครับ
ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ดีแน่ๆ พวกเราจะช่วยโลกได้กันอย่างไรนะ
ช่วยได้จริงๆหรอ ใครรู้ช่วยบอกพวกเราท
ใครรู้ช่วยบอกพวกเราที
ี
คุณคือใครครับ คุณมาช่วยพวกเราใช่ไหม
สวัสดีครับเด็กๆ ผมชื่อกัปตันทีโก้มาจากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก หรือว่าเรียกสั้นๆว่าอบก.ครับ
เอ๊ะ แล้วก๊าซเรือนกระจกคืออะไรครับ แล้วคุณกัปตันจะมาช่วยทำให้โลกของเรากลับมาสวยงามดังเดิมใช่ไหมครับ
ตัวผมคนเดียวคงช่วยแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกครับ ทุกคนบนโลกนี้จะต้องช่วยกัน ว่าแต่สงสัยใช่ไหมครับว่าก๊าซเรือนกระจกคืออะไร มันคือต้นเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับอบก.กันก่อนนะครับ ที่นี่คือหน่วยงานอบก.ครับเด็กๆ ก่อนอื่นมารู้จักกับก๊าซเรือนกระจกกันก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก๊าซเรือนกระจกหรือ Greenhouse Gas คือก๊าซในชั้นบรรยากาศของโลก มีคุณสมบัติในการดูดซับคลื่นความร้อน หรือรังสีอินฟราเรดได้ดี มีอยู่ด้วยกันหลายชนิด ตัวอย่างเช่น ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซมีเทน ก๊าซเหล่านี้บางชนิดจะสะสมอยู่ในชั้นบรรยากาศได้นานนับร้อยร้อยปีเชียวนะครับ ก๊าซเรือนกระจกมีอยู่ในโลกเรา มันเป็นไปตามวัฏจักรตามธรรมชาติ เพื่อสร้างความอบอุ่นและความสมดุลให้กับโลก รวมทั้งสิ่งมีชีวิตต่างๆ ก๊าซเรือนกระจกนั้นมีทั้งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เช่นจากภูเขาไฟระเบิด หรือว่าไฟป่า แต่ปริมาณก๊าซเรือนกระจกก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมของมนุษย์ อย่างเช่น จากการใช้รถยนต์ การใช้พลังงาน การเผาไหม้ หรือว่าการตัดไม้ทำลายป่า การเผาป่าเป็นต้น ในปัจจุบันนี้โลกกำลังเกิดปัญหา การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือว่า climate change ซึ่งส่วนสำคัญที่ไปเร่งเร้าให้เกิดปัญหาที่รุนแรงขึ้นนั้น ก็คือมนุษย์เรานั่นเองนะครับ
ฮะ มนุษย์เป็นคนที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นนี่เองเหรอ
กิจกรรมต่างๆของมนุษย์ที่ทำในแต่ละวัน โดยที่เราคิดไม่ถึงนี่แหละครับ ที่มันกำลังเพิ่มปริมาณก๊าซเรือนกระจก แล้วก็ปล่อยออกมาสู่ชั้นบรรยากาศมากขึ้นทุกวันทุกวัน ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกประเภทต่างๆที่ปล่อยออกมาทั้งหมดนั้น ออกไปสู่ชั้นบรรยากาศโลก ที่จะเก็บกักความร้อนเอาไว้ทำให้เกิดความร้อนสะสม แล้วคายความร้อนกลับลงมาสู่พื้นโลกทำให้เกิดเป็นภาวะโลกร้อนครับ ซึ่งภาวะโลกร้อน หรือว่า global warming ก็คือการที่อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นทำให้เกิดผลกระทบตามมาอีกมากมาย ตามที่หนูๆได้พบเห็นในปัจจุบันนี้ อย่างเช่น เกิดสภาพอากาศที่มันมีความแปรปรวน รุนแรงมากยิ่งขึ้น อากาศร้อนก็ร้อนจัด อากาศหนาวก็หนาวจัด เกิดน้ำท่วมหรือว่าภัยแล้งที่รุนแรงขึ้น ตามไปหมดนั่นแหละครับ
ฮะ แย่แล้ว
เราจะทำยังไงกันดีล่ะคะกัปตัน
ปัญหาทั้งหมดนี่แหละครับ งานของอบก.
อบก.
อบกช่วยประเทศไทยได้ใช่ไหมครับ
ช่วยประเทศไทยได้ใช่ไหมคะ
งานนี้พวกเราทุกคนต้องร่วมมือกันนะครับ องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกหรืออบก.มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Thailand Greenhouse Gas Management Organization เรียกโดยย่อว่า ที จี โอ ขึ้นอยู่ภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีหน้าที่ช่วยกันดูแลจัดการเกี่ยวกับปัญหานี้ครับ ทั้งช่วยส่งเสริมให้ผู้คนช่วยกันลดก๊าซเรือนกระจก และสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้คนมีความรู้มากขึ้นด้วยครับ แต่ทั้งนี้อย่าลืมนะครับว่าปัญหาก๊าซเรือนกระจกเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะต้องร่วมมือกันและก็ช่วยกันแก้ไข
ได้เลยครับ ว่าแต่เราจะต้องทำอย่างไรเพื่อแก้ปัญหานี้ครับ
ปัญหาโลกร้อนเป็นปัญหาที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกๆคนและทุกๆประเทศ ซึ่งการแก้ไขที่ทุกคนสามารถทำได้นั้นก็คือการช่วยกันประหยัดพลังงาน รู้จักปิดไฟ ปิดแอร์เมื่อไม่ใช้ รวมทั้งไม่ผลาญน้ำมัน หรือว่าช่วยกันโดยใช้ทรัพยากรต่างๆอย่างรู้คุณค่า ไม่ใช้อย่างสิ้นเปลือง ช่วยกันลดขยะ คัดแยกขยะก่อนทิ้ง ช่วยกันปลูก และดูแลรักษาต้นไม้ให้เป็นปอดของโลกนี่ไงครับ ว่าแต่เด็กๆพอจะทราบวิธีกันบ้างไหมนะ
ทราบครับ วิธีประหยัดพลังงานง่ายๆในชีวิตประจำวันของครอบครัวผมก็คือผมถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งานครับ และคุณพ่อของผมก็ปรับอุณหภูมิแอร์ที่ ยี่สิบห้า องศาครับ คุณแม่เลือกใช้เครื่องไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าและแยกขยะที่บ้านด้วยนะครับ
โอ้โห เยี่ยมไปเลยครับ ครอบครัวประหยัดพลังงาน
กัปตันทีโก้คะ ตัวหนูเองก็ช่วยโลกเราประหยัดทรัพยากรได้เหมือนกันค่ะ
ว้าว มีวิธีไหนบ้างครับ
ใช้กระดาษทั้งสองหน้าเพื่อความคุ้มค่าและประหยัด ซื้อของก็ใช้ตะกร้าหรือถุงผ้าเพื่อลดการใช้ถุงพลาสติกค่ะ ใช้น้ำประปาเท่าที่จำเป็น และไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ด้วยนะคะ
เยี่ยมไปเลยครับ เห็นไหมครับว่าพวกเราทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนได้นะครับ เท่านี้เองก็เท่ากับว่าเป็นการร่วมมือกับอบก.ในการช่วยกันลดก๊าซเรือนกระจก และลดปัญหาภาวะโลกร้อนได้แล้วล่ะครับ
แล้วพวกผมก็จะเป็นผู้พิทักษ์ปกป้องประเทศของเรา
เหมือนหน่วยงานอบก.ที่พี่ๆเขาช่วยกันอยู่ใช่ไหมคะกัปตัน
ใช่แล้วครับ แต่ต้องไม่ลืมว่าโลกของเราจะกลับมาสดใสและน่าอยู่ได้นั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะต้องร่วมมือกันนะครับ เรามาร่วมกันเป็นผู้พิทักษ์ท้องฟ้าให้พ้นจากปัญหาภาวะโลกร้อน แล้วก็ช่วยกันลดก๊าซเรือนกระจก คืนท้องฟ้าที่สดใส ปลอดจากมลพิษ กับอบก.และกัปตันทีโก้กันนะครับเด็กๆ